วาซาพาเซ่บมาเลยจ้า
ไปชมวิดีโอกันเลยจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มากินข้าวกับวาซาคือเก่าล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็ได้ลาบปลาเซลมอนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ทอดปลาแห้งแม่แพรลี่ส่งมาให้จ้ะ แล้วก็มีผักจ้ะพี่น้อง ก็ข้าวตุ้มปัดหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ามาโซยกับวาซาจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน
มื้อนี้ก็มีลาบปลาเซลมอนจ้าแล้วก็ทอดปลาแห้งแล้วก็มะเขือแล้วก็ สารพัดผักเนาะจ้ะมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันจ้า
มาเด้อจ้าพี่น้องมาโซยกับภาษา อันจากห่างหายกันไปเป็นเดือนเนาะพี่น้องเนาะ มาโซยกันพี่น้องมื้อนี้มามา โซยนำกันจ้า ห่างหายเป็นเดือนเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
คือฮอดว่าซาบอ
เป็นเดือน
อืม อันข้าวสีอันนี้เด้พี่น้องเอ้ยข้าวสี
อืม
สีอันสั้น ฮ้อนข้าวพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อมาสวยกับว่าซะ มีปลาอันปลาหน้าเฮาไหมพี่น้อง แม่เพลี่อันส่งมาให้เนาะ ลาบเซลมอนมื้อนี้ ได้เมนูลาบก่อนพี่น้องเอ้ย ผักก็มีอัน อัน
ผัก เอาบ่
อิหยังก็ดอกมะเขือเนาะ
เดือนฟ้า
มักลิ้นฟ้าจ้าแล้วก็อันนี่
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบจ้า
ไม่มีตักให้เลย
กิน
เอาพริกสดมาด้วย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาสวยก็บ่ซะ เอายายปลาแห้งยำได้บ่ แซ่บพี่น้อง แซ่บบ่หวาน ปลาแห้งแม่แพรลี่ไปติดเสือดุงได้พี่น้อง ฝนตกบ้านเฮาเนาะ หมากลิ้นใหม่ หมากลิ้นฟ้า แซ่บบ่ยะ
แซ่บ
อืม
จึงยังบ่ขาดปาก
มันแข็งเนาะ ปลาแห้ง ใหญ่ๆเอา เอาไหมปลาแห้ง ดับ
อืมตอกว่าให้ห้วย
ทรงผมเขาเรียกทรงอะไร
ลงแองกี้เบิร์ดอ่ะ
แซ่บครับพี่น้องก็หมากลิ้น ฝาก แซ่บบ่ได้กินข้าวยามมื้ออืม เช้าเป็นเดือนพี่น้อง อันถือศีลอด ถือศีลอดบ่ได้กินข้าวกลางเว้นเนาะ เดือนกับหกมื้อ ขมิ้นจ้ะ ขอบคุณอีแม่ไหมแพ่
มา
ขอบคุณเด้ออีแม่ส่งมากินเนาะ แซ่บบ่ยะ
จ้ะ
คุยเอากันแซ่บ นี่จำเปะ
จำเป๊ะมันก็ติดอยู่ได้ล่ะ
อืม
เอาข้าวตั้งก่อนนะ เอาพริกด้วย
กินเยอะเกินเด้อพริก
นะ
เอาพริกแก้วมาด้วย พริกแก้วกับมีพี่น้องเอ้ย เอาไหมลูก คนมักพริกแก้วอยู่นี่ แซ่บเนาะอ้วนเนาะ เพิ่นได้อันสองของแม่พี่น้องเพิ่นก็ตากมาให้หมดเลยขอบคุณเลยแหละหลายเด้อ ไอเตี้ย แซ่บอยู่ เข้มพอดี
แข็งยำยาก
ยังก็ยัง
แข็งยำยาก
อืม ยังไม่ได้ยังใหญ่ๆเอา ยายเอิ้นลูกหลานอยู่บ่เนี่ย
บอก
ลืม
เรื่อง
แหนม
อ๋อ
น้ำไก่
มาพี่น้องมา
แล้วต้นมันไปจนแก่เก็บอ่ะ
ขอบคุณเด้อจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้กันพริกกัดจังหน่อย
แต่จะไปกัดได้
อืม
เผ็ดอ่ะ
ยายเอาทางนี้มันยังบ่มีกะ
ตั้งเลยคือตอนนั้นเนี่ย
มันแข็งอ่ะ
โอ้ย
มันคือหมักพริกแต่ว่า
เผ็ด
อืม
ไม่ดีนะ
พอละ
ข้าวส้ม
โอ้โอ้ข่าวบ่ลูกลืม
นั่งเงียบอ่ะ
แล้ว
ผมชอบข้าวสีชมพูโอ้สีนี่
เปลี่ยนกัน
แม่กระเทียม
จักปั่นแล้วบุพี่น้องเอ้ยว่าซะบ่สวยให้เบิ่งหลายมื้อเนาะคิดฮอดกัน
แซ่บหลายจ้ะสิบสิบ
อืมจนเต็มเนาะมะเขือคืนยายก็หลายเดือนแล้วพี่น้องออก
กินบ่เบิดจักเทื่อ
อืม
แม่มะเขือมะเขือต้นนั้นออกเยอะอยู่
อันนั้นน่ะ
แกสีเหลืองๆนะเขากินได้ไหม
อืมอืม ได้ แข็งเนาะยาย
อืม
ลาบบ่ทันหมดเด้พี่น้องอยู่ในหม้อมีอยู่ แต่หักสิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนละวะ
เคยกินเลยจ้ะ
หมดแล้วพี่น้องเกลี้ยงตึบมันสิละมันยังแม่นแซ่บ แซ่บครับ มาใส่ได้ยี่สิบคำย่ายถึงสามคำไปบุ
หลายอยู่
ลาพ่อแม่พี่น้องสะแพรลี่เฮาคลิปแรก ก็สิหลายนาทีละมั้งเนาะ
นั่นไม่พอเลย
เออ
สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าอย่าลืมฝากช่องวะฉ๊ะพาเซ่บแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นำแน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเนาะจ้า สวัสดีจ้า
อัสสลามุอะลัยกุมจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย เบิ่งคลิปจบแล้ว
ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้แน่เด้อจ้า
กดกระดิ่งพร้อมเด้อจ้า
ขอบคุณจ้า